มาจัดไปครับวัยรุ่นตอนเดียวสายซิ่งนะครับไอ้จัดไปครับนะดีแม็กเครื่อง สามพัน นะปี สองพันยี่สิบ ครับผมนะเน้นซิ่งนะ คันนี้ขนของไม่ได้ขนได้นิดเดียวนะโอเคป่ะวัยรุ่นนะไปครับนะเครื่อง สามพัน ชุดแต่งแสนกว่าบาทครับพี่น้องนะถังไดสตั๊ดคำบุงคำบาสั่งทำโดยพิเศษครับพี่น้องชุดแต่งแสนกว่าบาท นะเน้นซิ่งเออแต่ถ้าจะเอาไปขนของเดี๋ยวไปเอาคันเพาร้อยข้างหน้าโอเคป่ะวัยรุ่น <laughs> เอาผู้ใดมักถือใจแชร์ไปครับพี่น้องออกรถฟรีดาวผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน บาทครับแม็กเวลโอ้โห สวยงามนะถังไดตรงไดตัดดูงานไทเทเนียมครับ นะสั่งทำพิเศษนะ สีเป็นแดงแก้ว แต่งแสนกว่าบาทครับพี่น้อง ไปข้างใน กระจกไฟฟ้าเลขไม่ห้าหมื่นกิโลเมตร นะเครื่อง สามพัน โอ้โห สุดจัด ออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวรับรถครับผม นะโอ้โห สวยเก็บ มาเบิ้งของเครื่องพี่น้อง นะชุดทอทออินเตอร์ นะโอ้โหงานสวยงามมาก นะสวยงาม หน้าเดิมคันเดิม บ่มีเฉียวบ่มีชนบ่มีต่ำครับพี่น้อง นะมาเบิ้งรอบคัน แม็กเวลครอบเบรกแบมโบ นะ นี่ของแพงอย่างนี้เห็นไหม ถังไดตัดนะฉีดไอ้นี่ฉีดนี่ได้ ค้ำบาหลัง นะฟรีดาวครับพี่น้องผู้ใดที่จองคันนี้หิฟ้าติดต่อหายเสมมีคันเดียวนะครับพี่น้อง นะมา ราคาพิเศษครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทออกรถศูนย์บาทดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน ปีแรก ไอเสมให้ผ่อนถูก เจ็ดพัน บาทพอหลังจากนั้นผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาที่ หนึ่งหมื่น กับอีกเก้าร้อยบาทฝากแชร์คลิปวิดีโอนี่แชร์คลิปวิดีโอนี่ไปมีมูมาจองรับค่าแนะนำรับค่าขนม ห้าพัน แคปหน้าจอไอเสมมาไอ้ขอจองตอนเดียวแต่งเต็มแน่นะเชี่ยวไปจวดนะไอเสมให้ส่วนลด สองหมื่น โอเคป่ะวัยรุ่น อยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหนคอมเมนต์ด้านล่างด้านคลิปคลิปหน้าเดี๋ยวไอเสมจะมารีวิวให้อีกนะผู้ใดมักมวนมักจวดแชร์ไปครับพี่น้องคลิปหน้าอยากได้รุ่นอะไรรอกดติดตามครับพี่น้อง เจ้า